สวัสดีครับ รายการเกษตรก้าวไกลกับสวกวันนี้นะฮะมาพูดถึงเรื่องของการปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งวิธีการปลูกแบบดั้งเดิมเกษตรกรอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีที่เป็นอันตราย แล้วก็ส่งผลต่อต้นทุนการปลูกด้วยล่ะครับทำไมเราไม่หันมาเปลี่ยนเป็นการปลูกมันสำปะหลังแบบอินทรีย์ดูบ้างล่ะครับ ในเมื่อยังมีกลุ่มประเทศที่มีความต้องการมันสำปะหลังแบบอินทรีย์อยู่ ดังนั้นติดตามได้ในรายการของเราครับ ในการทำเกษตรอินทรีย์มักจะมีข้อจำกัดหลายประการครับ เกี่ยวกับปัจจัยการผลิต เช่น ดิน ปุ๋ย และน้ำ สำหรับการปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์นั้น ความสมดุลของธาตุอาหารในดิน และน้ำที่เพียงพอ มีผลต่อการเจริญเติบโต และลักษณะของต้นพืชนะครับ การปลูกพืชหลายชนิดในพื้นที่และเวลาเดียวกัน หรือไล่เลี่ยกัน จึงเป็นการใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มรายได้ต่อพื้นที่ โดยเฉพาะพืชตระกูลถั่วที่สามารถตรึงไนโตรเจน และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ดิน ส่งผลให้พืชทั้งสองชนิด ทั้งมันสำปะหลังและถั่ว ให้ผลผลิตที่สูงขึ้น เมื่อเทียบกับการปลูกพืชแซมชนิดอื่น และก็ยังสามารถควบคุมวัชพืชได้ดีอีกด้วยครับ
การทำ มันอินทรีย์นะครับคือเราจะไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือว่ายาปราบศัตรูพืช นะครับ ยากำจัดวัชพืชยากำจัดโรคแมลงอะไรพวกนี้เราก็จะไม่ใช้เลย
เพราะฉะนั้นไอ้แรงจูงใจที่มาทำมันอินทรีย์เนี่ยเรื่องของตลาดเป็นแรงจูงใจอันแรกเลยนะเพราะว่ามีตลาดต่างประเทศเนี่ยมีความต้องการมันอินทรีย์ แล้วก็ราคาของมันอินทรีย์เนี่ยถ้าฟังจากสถานการณ์นะฮะเขาสามารถ ให้ราคาของมันเนี่ยได้สูงกว่ามันปกติได้ถึง2เท่านะฮะ
เมื่อเกษตรกรเข้าใจการจัดการดินปุ๋ยและน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ผลผลิตที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานและข้อกำหนดในเรื่องของการเกษตรอินทรีย์ด้วย และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างสามารถที่จะนำมันสำปะหลังนั้น ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยด้วย ทั้งหมดนี้คืองานวิจัยที่สามารถมาต่อยอดอาชีพ เป็นงานวิจัยที่ใช้ได้จริงครับ วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ